สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้าเกม FIFA 22 ใน Origin หรือ Steam นะครับ แล้วกด Game Setting นะครับ มันจะขึ้น Error แบบนี้ ลองกดดูนะครับ กดโอเคแล้วขึ้น Error แบบนี้นะครับ กดอะไรไม่ได้นะครับ กดโอเคไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมลองเข้าเล่นเกมสักพักนะครับ มันก็ เข้าได้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ต่อไป มันจะออกมาเซฟแล้วเซฟไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับว่าขึ้นแบบไหนนะครับ ดูนะครับว่า มันขึ้นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆ เคยเจอนะครับ แล้วแก้ไขไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นเกมสักพักดูนะครับ เปิดเข้าเกมสักพักดูนะครับ
It is something very special.
นี่ครับลอง ดูนะครับ นี่ผมลองออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเซฟดูนะครับ นี่ครับ มันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เรากดปุ่มอะไรกดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ กด cancel หรือกดทั้ง 3 ข้อความนี้ก็ขึ้นหน้าจอดำหมดเลยครับ ค้างเลยนะครับ ผมต้องออกใหม่นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เข้าไปที่ Windows Security นะครับ เลือกไปที่ Virus and Trash Protection นะครับ นี่เข้ามาหน้านี้นะครับ หรือเข้าอีกที่หนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Start นะครับ มุมซ้ายมือนะครับ กด Setting นะครับ กด Windows and Security นะครับ ทีนี้กด Windows Security นะครับ เลือก Virus and Trash Protection นะครับ มันก็เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราจะมาแก้ไขนะครับ รู้สึกว่า คอมของเรามันจะบล็อกไฟล์ .exe นะครับ ของไฟล์เกมนามสกุลไฟล์เกมของเรานะครับ เราไปที่ Manager Setting นะครับ ของ Virus and Trash Protection Setting นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ สถานะต้อง on หมดเลยนะครับ เราเข้าไปที่ Exclusion นะครับ กด Add or Remove Exclusion นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กด Add an Exclusion นะครับ แล้วก็กด File Type นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์ นามสกุล .exe นะครับ มันคือนามสกุลไฟล์เกม ของเรานะครับ ของ Origin ด้วยนะครับ เราก็แบ็กไปหน้าแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับ แล้วเราเลื่อนลงมา ข้างล่างสุดนะครับ กดที่ Ransomware Protection นะครับ ต่อไปก็กด Manager Ransomware Protection นะครับ สถานะต้อง on ไว้นะครับ ทีนี้เรากดที่ Allow an app to control folder access นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราไปกดบวกที่ Add and Allow App นะครับ เลือก Browser or App นะครับ ต่อไปเราก็หาไฟล์เกมของเรานะครับ ว่าอยู่ตรงไหนครับ เกม FIFA 22 นะครับ ของ Origin มันอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ x86 นะครับ เลือกไปที่ Origin Game นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้น FIFA 22 นะครับ คลิกที่ไฟล์เกมของเรานะครับ ที่มีไอคอน FIFA 22 นะครับ กดเหมือนเดิมครับ Browser or App นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกไฟล์ที่ 2 นะครับ กด Open นะครับ ทีนี้ไฟล์สุดท้ายนะครับ ไฟล์ที่ 3 นะครับ กดเหมือนเดิมครับ กดตามผมเลยก็ได้นะครับ เลือก FIFA Setting นะครับ เลื่อนลงมาบรรทัดสุดท้ายนะครับ กดไอคอนเกมเหมือนเดิมนะครับ กด Open ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ เรามาคลิกที่ไอคอน FIFA 22 หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คลิกขวานะครับ กด Property กด Compatibility นะครับ ต้องพวกนี้ต้องไม่ติ๊กอะไรไว้นะครับ ถ้าติ๊กไว้เราต้องติ๊กออกนะครับ วิธีการก็ติ๊กออกแล้วก็กด Apply กดโอเคนะครับ เราก็มาลอง Game Setting ดูอีกทีนะครับ ว่ากดได้หรือเปล่า กดโอเคได้แล้วนะครับ ไม่ขึ้น Error นะครับ ลองดูนะครับ เรามากดเล่นเกมดูนะครับ ว่ากดเล่นได้หรือเปล่านะครับ เวลาเข้าเกมนะครับ มันจะเข้าหน้าปกติเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเกมดูสักพักนะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่าครับ เข้าเล่นได้ปกตินะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมให้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ